ถ้าพูดในเรื่องคดีเนี่ย ถ้าสู้กันไปเนี่ย ต้องทำใจด้วยนะว่า แม่นางเอกกกอกเนี่ย แม่นางเอกกกอก ยังไงก็รอด ยังไงก็รอด พี่ ยังไงก็รอด แต่ ฝั่งผู้สูญเสีย ท่านท่านอยาก ผมคือช่องกลางๆผมอยู่ตรงกลาง ไม่เคยไปเอ็นเอียงฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีอะไรก็พูดให้พวกท่านฟัง เมื่อศาลตัดสินแล้วว่า แม่นางเอกกกอก ไม่ผิด ไม่ลง จบตรงนั้นนะ เขาไปลงที่พ่อพระเอกกกอก สองประเด็น ประเด็นละ สิบปี สองประเด็นยี่สิบปี อันนั้นเรื่องของเขา ทีนี้ ผู้สูญเสีย มีความ รู้สึกยังไงว่า คุณจะต้องยื่นอุทธรณ์ยื่นเรื่องเพื่อที่จะให้ พี่สาวคนโตเนี่ย จะต้องมีคดีติดตัวให้ได้ ท่านรู้สึกอย่างไร นี่คือ คุณเกลียดเขาขนาดนั้นเหรอ เขาเป็นพี่สาวคุณนะ เขาเป็นพี่สาวคนโต เราเป็นน้องเนี่ย เราเป็นน้อง เราไม่เคยอาฆาตแค้น พี่สาวคนโตนะ ผมไม่เคยอาฆาตแค้นพี่สาวคนโตผมเลย ถามว่าเคยต่อว่าไหมเป็นเรื่องปกติ แต่ศาลตัดสินแล้วว่า พี่สาวคนโตของผมเนี่ย รอด แต่ แต่ ผู้สูญเสียยังจะอุทธรณ์อีกนะว่า อยากจะให้เขามีคดีติดตัว อยากจะให้ลงโทษ มีส่วนรู้เห็นโน่นนั่นนี่ ผมก็จะถามตรงๆว่า มากกว่าเส้นผมเนี่ย คุณรู้ใช่ไหมว่า แม่นางเอกกกอกทำอะไรกับศพน้องอ่ะ ถ้าคุณมีหลักฐานเพิ่มเติมเนี่ยกูถามหน่อยดิ คุณถึงถึงที่จะมายื่นอุทธรณ์ว่าให้ให้แม่นางเอกกกอกเขามีความผิด ทั้งทั้งที่ศาลตัดสินแล้วคุณยังไม่ยอมอีกเหรอ ยื่นอีกเหรอ ผมเข้าใจ ก็ลูกเขาตายไง กูเข้าใจว่าลูกมึงตาย กูเข้าใจ กูเข้าใจว่าลูกเขาตายไง แต่เคารพไหมล่ะ เคารพที่ศาลตัดสินไหมล่ะ คุณเคารพศาลตัดสินไหมล่ะ คุณเคารพศาลไหมล่ะ ฟังพ่อพระเอกและแม่นางเอกกกอกพูดหาอะไรก็ไม่ได้ ถูกต้องไหมล่ะ เขาพูดอะไรก็ไม่ได้ โดนหมดอ่ะ เอาแฟร์ๆนะ แฟร์ๆนะ เอาแฟร์ๆนะ แล้วที่สำคัญครับพี่น้องเอ๋ย ก็ศาลเขาตัดสินแล้ว นี่ยังไปยื่นมา นี่นี่ โอ้โห อยากจะได้สองแปดแปดอีกนะ อยากได้สองแปดแปดอีกเหรอ เออ แล้วไปนี่เอา เอา คืออันมีกล้องวงจรปิดปะล่ะ รู้ว่าไอ้แม่นางเอกกกอกนี่ โอ้พี่สาวคนโตนี่แม่ง โอ้โหทำกับศพอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้น เอาเลย เอาดิ อันเนี้ยผมผมมองตรงๆนะ ศาลท่านตัดสินยุติธรรมแล้ว ตายายก็บอกว่ายุติธรรม แต่คุณจะไปยื่นอีกว่าอุ้ย เขาจะต้องโน่นนั่นนี่อีก จะต้องโดนสองแปดแปดจะต้องโอ้โหโทษประหารชีวิตนี่ โอ้ไปกันใหญ่ คืออันที่จริงแล้วเนี่ย ปล่อยให้เป็นไปตาม ระบบระเบียบกฎหมายบ้านเมืองไม่ดีกว่าหรือ แต่ทีนี้คุณมอง มองตรงนะ เหมือนคุณไม่ยอมอ่ะ เหมือนเหมือนผู้สูญเสียไม่ยอม เขาลงโทษยี่สิบปีแล้วเหมือนไม่ยอม อืม เออแต่ต้องโอ้ยพี่สาวคนโตจะต้องมึงต้องได้ติดคุกอ่ะ ต้องเอาติดคุกให้ได้อ่ะผมไม่ยอมน่ะ ท่านท่านที่ศาลตัดสินแล้วเนี่ย แล้วถามตรงๆหน่อย ไหนบอกว่าไม่เคยอาฆาตแค้นกันไง ไหนคุณบอกว่าทั้งสองครอบครัวคุณไม่เคยโกรธเกลียดอาฆาตแค้นกันไง คุณไม่เคยอาฆาตแค้นกันเลย เดี๋ยวคนเขาก็เชื่อว่าคุณทั้งสองครอบครัวอาฆาตโกรธเกลียดเครียดแค้นกัน คุณไม่กลัวคนมองอย่างนั้นหรือ ผมถามหน่อย จริงนะ เออ ถ้าคุณยังไปโอ้โหอุทธรณ์ให้โดนโทษประหารชีวิตยังให้แบบโอ้ยต้องติดคุกติดตารางเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆหน่อย อย่าลืมนะเขามีลูกสองคน อย่าลืมนะเขามีลูกสองคนถ้าติดคุกติดตารางทั้งสองคนแล้วคนหนึ่งโดนสองแปดอาจจะโดนโทษประหารชีวิตคนหนึ่งต้องติดคุก คุณไม่ลองมองเลยว่าไอ้สองคนตาแป๊บๆที่ไม่รู้เรื่องอีโหน่อีเหน่เลยเนี่ยใครจะเลี้ยงเขา ใครจะดูแลเขาลูกชายสองคนเขา ก็ในเมื่อศาลตัดสินแล้ว ว่าแม่นางเอกกกอก ก็ยกไง แต่คุณพยายามที่จะคุณพยายามที่จะอุทธรณ์เอาให้ลงให้ได้ เออ เอาให้ลงให้ได้คุณไม่เคยคิดว่าไอ้ลูกสองคนใครจะเลี้ยงเขาอ่ะ ส่วนผัวเขาจะยังไงก็ว่ากันไปดี เออ นี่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 ตรงเนี้ย ผมถึงบอกว่า คือ เอาตรงๆแล้วนะ ศาลตัดสินเรียบร้อยแล้วก็ปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการ ก็ปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการ ไปเถิดแต่ถ้าจะมายื่น โอ้ย ให้เขามีความผิดโน่นนี่ มันก็เกินไป มันก็เกินไป นี่นี่ผมพูดตรงๆผมพูดกลางๆนะใครจะคิดเห็นเป็นประการใดผมก็ไม่ไม่แน่ใจแล้วแต่พวกคุณแล้วกัน แต่ผมมีความรู้สึกว่า แต่ก่อนพวกคุณเคยให้ ความคิดว่าฝ่ายโจทก์ก็ไม่เคยทะเลาะกันรักกันดีจูบปากกัน จูบกันรักกันรักกันอ้ายรักกัน ไอ้โอ้ยกูหักมึงดิ ก็เห็นจูบปากกันอยู่รักกัน ฝ่ายโจทก์ก็รักกันไม่เคยทะเลาะกัน ฝ่ายจำเลยก็รักกันไม่เคยทะเลาะกัน เออ ก็เห็นบอกว่า เอ้ย ไม่เคยทะเลาะกัน ไม่เคยทะเลาะไม่เคยมีเรื่อง ไม่ไม่เคยมีเรื่องขุ่นข้องหมองใจกันเลย ไม่เคยทะเลาะกันเลย เออ ฝ่ายโจทก์กับฝ่ายจำเลยก็ต่างคนต่างก็พูดกันไง ไม่ได้สร้างเจ้าเลยคนไม่ได้สร้างเจ้าก็ไม่ได้ตบหัวเจ้าก็ไม่ได้ทุ่มโต๊ะให้เจ้า เฮาสองคนคนละครอบครัวนี่ฮักกันหลายหลายจุบปะ ฮักกันโอ๊ย ฮักกันหลาย เออ สิฮักแพงกันคักเนาะสูเนาะ <laughs> พอศาลตัดสินเสร็จปั๊บ เอ้า พอศาลตัดสินเสร็จปั๊บ เอาอุทธรณ์ จะไปอุทธรณ์อะไร อุทธรณ์ให้มันได้สองแปดแปดเฮ้อ เอ้า แม่นางเอกกกอก เอาหลุดไป อุทธรณ์ต่ออีกให้มึงติดคุก เอ้า คือว่าสุขหากันสู่สุไปอุทธรณ์อย่าง ใช่ไหมล่ะ พี่ๆทุกคน ไหนบอกว่ารักกันล่ะไหนบอกว่าปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายล่ะ เออ เอ้า ก็ศาลตัดสินคุกยี่สิบปีแล้วเนี่ยก็สู้กันไปเนี่ยชั้นอุทธรณ์ฎีกาก็ว่ากันไปนี่ จะไปอุทธรณ์ให้มันได้สองแปดแปดทำไมล่ะ เอ้า ก็ปล่อยได้ยินข่าวบอกว่าให้ปล่อยไปตามกระบวนการ ส่วนแม่นางเอกกกอก เขาก็หลุดไง ศาลตัดสินแล้วเนี่ย ยังมาอุทธรณ์อีกจะให้เขาติดคุกติดตารางอีก เอ้าก็ไหนบอกบอกว่ารักกันดีนี่ เออ ทั้งสองฝั่งรักกันดีฝ่ายโจทก์กับฝ่ายจำเลยรักกันดีจุบปาก เอ้ยบอกเคยผิดไอ้ไม่เคยทะเลาะกันเลย เอาก็คือว่าฮักกันอยู่สัว เออ